สวัสดีครับ นะเข้ามาอยู่กองร้อยแล้วนะ ภารกิจ ที่ไม่มีใครมาบังคับนะครับผม ภารกิจ ที่ทำด้วยความเต็มใจนะครับผมคือให้อาหาร น้องหมา ภายในกองร้อยของเรานะ เอาเป็นว่าฝั่งที่ผมให้นะ เป็นฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับผมน้องหมาฝั่งด้านทิศตะวันออก อันนี้ผมก็ ผสมมาแล้วนะครับก็จะเป็น วันนี้ ข้าวสวยใหม่ๆแล้วก็ กับข้าวก็จะเป็น ผัด กะหล่ำปี ผัดผักกาดขาวใส่ไก่บดนะครับผม อาหารที่ผมเอามาให้น้องทุกครั้งนะครับ จะเป็นอาหารที่ใหม่นะครับผมแล้วก็เป็นอาหารดีนะครับผม อันนี้ผมใส่ถุงมาถุงนี้ก็สะอาดนะครับ อาหารใหม่อาหารดียังไงนะเป็นอาหารที่สามารถ คนก็กินได้นะครับผมส่วนอาหารที่ว่าเป็นอาหารที่เป็นเศษอาหาร ผมจะไม่ให้น้องหมาเด็ดขาด เศษอาหารก็หมายความว่าอาหารที่เหลือ จากการกินที่เอาไปเทรวมใน ถังรวมนะครับผมหรือว่าข้าวใหม่ก็แล้วแต่เราไปเทรวมไว้แล้วก็กับข้าวเอามาเทรวมกันไว้นี่ผมจะไม่ให้นะครับผม ผมรู้สึกว่านะ มันเสียนะอาจจะเสียแล้วมีกลิ่นน้องอาจจะท้องเสียได้นะครับผม นี่นะครับผม ใหม่ๆนะครับผมใหม่ๆสะอาด คนกินได้นะครับผมคนกินได้นะ อย่าหาว่าผมโกหกนี่ครับผมคนกินได้ คนกินได้นะ อันนี้นะเดี๋ยวจะผสม เพิ่มปริมาณสักหน่อยเพราะว่า ข้าวเขาเยอะเลย ถ้าผสมอาหารแล้วผมไม่กินนะครับ มันเวอร์เกินไปนะครับผมถ้าผสมอาหารแล้วผมกินอีกก็คือ มันเกินไปครับเวอร์เกินไปนะเอาตามหลักความเป็นจริง นะ โอเคมารอแล้ว นะ มารอแล้วมารอแล้ว นะ เดี๋ยวผสมก่อนดิหนู ให้เข้ากันก่อนนะ เดี๋ยวมัดก่อนเลย มัดก่อนเลย เดี๋ยว โอเค โอเค ดูน้องรอแล้วครับ นี่ครับผม มารอหมดแล้ว แพนด้าน้อย สีเผือก สีนวลสีแดง ขาวเล็ก แม่แดงน้อยไอ้เข้ม ขาวน้อยไอ้แพนด้าโอเค นะ ถาดก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยว เอายังไงดีเดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่า มา เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ๊ะอย่าพึ่งนี่นะ นั่งดูน้องกินครับ เป็นหน้าที่ที่ไม่มีใครบังคับ เป็นหน้าที่ที่ทำด้วยใจนะครับผม เป็นหน้าที่นะ ที่พวกเราทุกคน ช่วยกันดูแลนะครับผมน้องหมา ไอ้ยาว เหมือนเดิมครับไอ้ยาว ติดทุกรอบนะมาหวงไว้ ติดทุกรอบมาหวงไว้ แต่ไม่ค่อยกินหรอกครับเพราะว่า เป็นเจ้าพ่อใหญ่ที่สุดในกองร้อย ไปได้ทุกที่อยู่ในกองร้อย ไปได้ทุกฝั่ง ฝั่งตะวันออกตะวันตกที่เหนือที่ใต้ไอ้ยาวไปได้หมดคุมหมดเลยยาว เอาดูมัน กับไอ้ยาวนี่ไม่ต้องพูดเพราะ โอเค ถาดที่หนึ่งหมด โดยแพนด้าน้อย ถาดที่สองกับไอ้เข้มแดงน้อยไอ้ยาว ถาดที่สามเกี้ยงตับ ถาดที่สี่เกี้ยงตับ ถาดที่ห้ากำลังจะมีเรื่องกัน นะครับผมกำลังจะมีเรื่องกัน กำลังจะมีเรื่องกันกำลังจะมีเรื่อง เอา อย่าทำน้องนะแพนด้า โอเค นะครับผม โอเคนะครับผมคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับภารกิจ การให้อาหารน้องหมานะครับผมเดี๋ยว มีเวลานะครับผมก็จะลง ให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผม ร่วม อนุโมทนา การให้ทานน้องหมาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอต่อไปสวัสดีครับ เจ้าโอเล่นี้อายุมากแล้วครับผม ถ้าเปรียบเป็นคนก็ตอนนี้ผมว่า80 ปีแล้ว ตาจะฝ้าฟางสักหน่อย เดี๋ยวมาไม่ทัน โอ้โหไอ้ยาวนี่ใส่เสียมากเลยกินเสร็จเยี่ยวใส่ โอเคเดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้ แม่โอเล่มาไม่ทันข้าว ไม่กินอาหารเดี๋ยวได้กินข้าวก็เลยกิน ตาจะฟางหน่อย ไม่กินเอา พอประทังชีวิตไปแม่โอเล่ นะเดี๋ยวรอบหน้านี้ จะคัดไว้ให้แม่โอเล่เลย แต่เป็นคนก็80 ปีแล้วโอเค โอเค